สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ทางช่องอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดของการแนะนำวิธีการเคลียร์ quest เกม Call of Duty นะครับ Modern Warfare สอง วันนี้ quest ที่เราจะมาทำจะชื่อว่า Predator นะครับ หรือว่ายอดนักฆ่าแห่ง Call of Duty นะครับโอเคชื่อก็ไม่ได้เวอร์เกิน quest นะผมดูละ โอเคนะครับ ก็ quest นี้อยู่ใน Crown Tier สี่ นะครับ โอเค ก็มาดูว่า quest แม่ทำอะไรนะ ก็หนึ่งนะครับ ตัว quest เนี่ยมันบอกว่าให้เราเข้าไปในเกมเดี่ยวๆนะครับ โดยที่แบบว่าไม่เอาปืนอะไรมาเลยนะครับ แต่ผมลอง confirm ละอ่าณตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย มันสามารถหยิบระเบิดเข้ามาได้ คือเข้ามาต้องไม่มีปืนนะครับ แต่ว่ามีมี ระเบิด ติดต่างๆติดมาได้ก็หยิบพวกแฟลชกับพวกระเบิดที่เราชอบมาได้ นะครับสองคือมันจะให้เราฆ่า คนในเกมสามคนนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็คือให้เรา exfil พร้อมเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ โหถ้าฟังทั้งหมดนี้ก็โหดเหมือนกันนะ เข้ามาคนเดียวเปลี่ยวๆไม่มีแบบใครเนาะฆ่าสามและ exfil ด้วยเงินแสนห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกผมพยายามทำอย่างนี้ ผมก็ลองคิด เพราะว่าเกมมันไม่ได้ห้ามให้เราไปแบบ เป็นเพื่อนใช่ไหมเป็นเพื่อนแบบว่าไปเข้าจอยตี้อื่นอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่า ทีนี้โอเค ถ้าใครจะแบบ มีตี้ Discord นะครับ เราทำอันนี้ผ่าน Discord อันนี้ง่ายเลยนะครับ แต่สำหรับคนคนที่ทำทำคนเดียวเนี่ยก็ลองวิธีผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ลองเข้ามาทำคนเดียวเหมือนกันไม่ได้แบบมีตี้ Discord ช่วย นะครับ ผมก็เข้าเกมมาเนาะ ตอนแรกผมก็พยายามเป็นคน nice ใช่ปะล่ะ ก็คือแบบเฮ้ยแบบเราเข้ามาก่อนใช่ไหมเราก็พยายามว่า มาลองชวนอีกทีมหนึ่งเว้ย เราขอเข้าทีมมันเผื่อเราไม่ต้องยิงกันเราเข้าทีมมันได้เลยใช่ไหม ผมลองอย่างนี้นานมากเว้ย ไม่ได้ <laughs> คือแบบประมาณสองสองสามเกมที่แบบเราเข้าไปแล้วก็แบบพยายามจะเอ่อลองเป็นเพื่อนกับมันนะ ปรากฏว่า ถูกยิงตายตลอดนะครับ ไม่ work ครับวิธีนี้นะครับ งั้นผมค้นพบอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ ในเมื่อเราแบบขอเข้าเป็น friend มันดีๆไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็บังคับขอเข้า friend เป็นเพื่อนเป็นทีมมันเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็ในเมื่อขอ make friend ไม่ได้ก็เลยใช้วิธีบังคับให้ทีมเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> ก็บุกบุกฆ่าเดี๋ยวนี้ก็เสี่ยงนะ นะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบเพจขอขอช่วยเยอะใช่ไหมก็ลองลองเสี่ยงวัดดวงกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากทำคนเดียวนะ ว่าเราบุกไปฆ่าเขายกตีแล้วแบบ อ่ารอเขา pledge แล้วขอเขาเป็น friend เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าถ้า work เนี่ย อันนี้คือจะแบบสำเร็จไปแบบ ค่อนข้างแบบ อะไรนะ น่าจะค่อนข้างแบบเสร็จใกล้ใกล้เสร็จเลยอะนะครับ เพราะว่าเราจะมี หนึ่งหนึ่งนะครับ เราจะได้ฆ่าคนสามเราเข้าเข้าไปตัวเปล่าใช่ไหม สองเราได้ฆ่าคนสามคนนะครับ แล้วก็เหลือแค่ step สุดท้ายคือว่าเรา exfil ออกมาด้วยเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ตามตัวอย่างนี้ก็เสียดายบังเอิญทีมนี้เขาไม่ได้ขอเข้าทีมอะไรกับผมเนาะ ถ้าเข้าเนี่ยก็น่าจะแบบดีกว่า จริงๆผมก็ไปสำเร็จอยู่เกมอื่นนะครับ แล้วพอสมมุติว่าเราแบบเข้าทีมใหม่ตั้งตี้ใหม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไล่ทำ quest ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินให้มันครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนาะ แล้วก็อีกอันที่น่าทำคือว่าการเก็บพวกแบบไอ้กล่อง supply drop ที่มัน drop ลงมาประมาณ สิบ นาทีระหว่างเกมนะครับ ไอ้กล่องพวกเนี้ยเราก็ไล่เก็บของหาเงินไปได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือว่าเอ่อยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าจะอ่านเนี่ยผมนึกว่า ถ้าตอนแรกผมที่อ่านใน quest ที่ไม่ให้ทำนะ ผมนึกว่าเราอะต้องเอ่อ exfil ออกไปด้วยตัวเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ด้วยตัวเองไง แต่ปรากฏว่าจริงๆไม่ต้องนะครับ ถ้าถ้าเกิดที่จากในตัวอย่างเนี่ยก็คือแค่ exfil ออกไปนะครับ ด้วยเงินในทีมรวมกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็คือผ่านเลยนะครับ งั้นก็แสดงว่าจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ key ของเกมนี้ไม่น่าอยู่แค่ว่าเราสามารถแบบ ดึงตัวเองไปเข้าตี้ใหม่ได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็รอดออกมาโดยที่แบบขยันทำ quest ไปเรื่อยโดยที่ไม่ต้องแบบ ไปอาจจะปะทะคือกับทีมอื่นก็ได้นะ มันก็เป็นวิธีการที่แบบได้เงินเร็วนะครับ ส่วนอย่างไรเนี่ยหมายอย่างที่บอกก็ไม่รู้ตัวเนาะ พอโดดลงมาก็คือจากร่มเนาะ ทีมผม exfil ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมเงินแสนห้า quest ก็สำเร็จเลย แม้ผมยังไม่ได้ exfil นะ <laughs> คือไม่รู้เป็นบั๊กเป็นของเกมหรือว่าอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เอากูโดดลงมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะมาไล่ทำโค้งทำ quest อะไรต่างๆนะครับ ก็ โอเค ก็น่าจะเป็น guideline ว่าแบบอันนี้วิธีการเคลียร์ quest นี้ซึ่งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แค่แบบเข้าเกมมาเราพยายามเข้าตี้ใหม่ให้ได้ จะด้วยวิธีการแบบ เข้ากันดีๆนะครับ หรือว่าจะบังคับให้เขาเข้าทีมเราของผม <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับ quest นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็อยากให้กดไลค์กด sub ไว้หน่อยนะครับ ก็ยังไล่รีบตัดคลิปอยู่ เพื่อที่จะแบบ ตามไม่ทันเพราะว่าซีซั่นใหม่กำลังจะมาแล้ว ไม่รู้มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ โอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามดูมาจนจบนะครับ ไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
Ultra One, we need you to secure supply boxes in the area. Locations are marked on your T A C map.
Need mid-caliber rounds.